กลับเข้ามาอยู่ในช่วงสุดท้ายของห้องสมุด4 มิติ และเรื่องของมนุษย์ต่างดาวนะครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างพี่เน
โอ้โหตื่นเต้นครับ ไม่เคยเห็น แต่พอได้
ผมก็ไม่เคยเห็น
ยินเขาเล่าเนี่ยรู้สึกว่า น่าจะสัมผัสได้
นะ พี่วาสนาครับหลังจากที่คุยกันสื่อสารกันก็เป็นข่าวดังถ่ายรูปมีหลักฐาน
ค่ะ ค่ะ
แล้ว พอถึงตอนนี้เนี่ย ทางทีมพี่เอง ได้คุยกับมนุษย์ต่างดาวมากับปี 40 41 เนี่ย
41แล้วก็ปัจจุบัน
เกือบ15 ปีแล้วนะพี่นะ เขาบอกไหมครับว่า โลกเราจะเจอกับอะไรบ้างเห็นพี่บอกตอนต้นว่าเขามาเตือนภัย
ค่ะคือหลังจากที่ขั้นตอนการ ที่เราเจอเราเชื่อแล้วเราไปบอกผู้รู้
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มคนที่จะเข้ามาพิสูจน์เรื่องของ
ฮะ
UFO
ฮะ
ก็ไปจุดที่เขากะลานครสวรรค์
เขานัดแนะกับเราฮะ
ค่ะค่ะ ทีนี้ก็คือว่าคนที่ขึ้นไปและก็ได้พบเห็น จะเจอ
ครับ
ก็เชื่อว่ามีจริง
ครับ
ก็เป็นการรวมกลุ่มกันซึ่งค่อนข้างที่จะจำนวนคนเยอะเยอะขึ้นหลังจากนั้นมนุษย์ต่างดาวเขาก็บอกว่าการติดต่อสื่อสารโดยโทรจิตมันทำได้แค่บางคน
ครับ ครับ
แต่เขามีเครื่องมือถ้าเป็นเราก็เหมือนโทรศัพท์ถ้าเรามีโทรศัพท์คนละเครื่องเราก็โทรคุยกับใครก็ได้
ครับ ครับ
ทีนี้เขาก็บอกเขาก็ จะส่งเป็นคลื่นพลังงานมาแต่มันเป็นเครื่องมือ คือเราไม่จำเป็นต้องว่ามีพื้นฐานทางโทรจิตแต่เราต้องรู้หลักการขั้นต้นว่านั่นมันไม่ได้เป็นของของเรา เราแค่เป็นผู้ที่ผ่านเครื่องมือค่ะ
เขาเตือนอะไรบ้างที่แบบ
เหตุการณ์ต่างๆที่กำหนดในล่วงหน้า
แล้วเกิดขึ้นแล้วเกิดผ่านมาแล้ว
คือสิ่งที่เข้ามานะคือโครงการที่เข้ามาเนี่ยเขาพูดถึงว่าโลกเนี่ยกำลังจะเกิดวิกฤตทางธรรมชาติของโลกซึ่งมันจะบีบคั้นมากขึ้น
ครับ
คือมากขึ้นจนคนเรามันอาจจะเกิดพร้อมๆกันเราอาจจะช่วยเหลือกันไม่ทัน
ครับ
เขามีโครงการที่จะส่งเครื่องมือมาให้มนุษย์ช่วยกันเองโดยใช้เครื่องมือของเขาเช่นสมมติว่าสัญญาณ โทรศัพท์เราตัดขาดเราอาจจะไม่ติดต่อกันไม่ได้แต่เขามีเครื่องมือที่จะสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างนี้ค่ะ
ครับ
อ๋อใช้โทรจิตเหมือนใช้โทรศัพท์ทั่วๆไปต้องโทรขึ้น
ตอนนี้ส่งมาหรือยังพี่
ส่งมาแล้ว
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 เอามาด้วยไหมพี่
ค่ะมีคนที่ติดอุปกรณ์และลองใช้เครื่องมือทุกอย่างเราก็บันทึกหลักฐานไว้เดี๋ยวรอคุยกับอีกท่านหนึ่งค่ะ
อ้าวเหรอ อยู่ตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มเองอยู่ในระหว่างขั้นตอนไหนครับคือผมอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า คือเรื่องน่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก แล้วคือถ้าหากเป็น เป็นอย่างที่เราได้ฟังมาเนี่ย
ใช่
สามารถสื่อสารพูดคุยกับมนุษย์ต่างดาวได้จริงๆเนี่ย
แล้วเขาช่วยเหลือเราได้
มันมีประโยชน์เหมือนบ้านเขากับบ้านเรามันอยู่ใกล้กันไง
ใช่
ปื๊ดมาปื๊ดมา เขาพูดภาษาอะไรพี่
หลังจากที่สมมติอย่างเราเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถโทรจิตได้เพราะว่าสมาธิเราไม่แข็งเขาก็มีอุปกรณ์เป็นลักษณะคลื่นส่งมาแปลภาษาของเขาเลยเราจะเข้าใจเลยว่าเขาอย่างไง
เฮ้ย พี่เคยฟังไหม
เคย ก็คือว่าเราเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่
หมายถึงว่า
ไม่ใช่
ผ่าน
เขามีอุปกรณ์ช่วยฟัง
คืออุปกรณ์
เออ
มีตัว translator มาให้
translator
เขาแปลเป็นไทยมาเลยเหรอ
เขามาเป็นคลื่นความคิดเลย
อืม
ดีแล้วแปลดีมากไปเป็นล่ามซะ
เอาจากประสบการณ์พี่ดีกว่า
ค่ะ
การสนทนาครั้งแรกกับเขาคุยกันว่าอะไร
คือถ้าเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย เขาผ่านมาเป็นคลื่นความคิดแล้วเขาก็จะดันเป็นคำพูดออกมาเลย คือมันเหมือนกับว่า ไอตัวกลไกของเขาเนี่ยถ้าส่งเบาก็จะเป็นแค่ความคิดแต่ถ้าเขาส่งแรงเพื่อให้เรารู้ว่าเราอาจ
เขาบอกว่าอะไรพี่
คือเขาก็พูดถึงเรื่องของเขามาเรื่องของภัยพิบัติในอนาคตของโลกเรา
อ่าฮะอ่าฮะ
เขามาเตรียมตั้งแต่ก่อนตอนนี้เขาเตรียมแล้ว
อืม
แล้วตอนนี้คือเขาต้องการเตรียมคนให้รู้จักใช้อุปกรณ์ของเขา
ความเข้าใจของผมนี่นะพี่วัดท่านผู้ชมครับความเข้าใจว่าการ
ตอนนี้ได้มีแล้ว
เข้าใจกันด้วยจิต
สื่อสาร การสื่อสารเนี่ยคือใช้เครื่องนี้จริงอยู่แต่ผมว่าใช้กรรมฐานเข้ามาช่วยถูกต้องไหมฮะ แล้วก็เวลาเขาส่งมาเนี่ยก็คือทางโทรจิตเนี่ยความรู้สึกนึกคิดก็เราก็รู้จักเข้าใจในความที่เขาส่งมาให้
นี่อันนี้มันเป็นยังไง
คือมันเป็นความเข้าใจของเราว่าต้องกรรมฐานร่วมด้วยแต่ความจริง
จ่าย ลวกแล้วก็เอา
ไม่ใช่ คือมันเหมือนเวลาเราคุยโทรศัพท์
เหมือนผมกับพี่อย่างเงี้ยมองตากัน
คุยโทรศัพท์เนี่ย
ผมคิดพี่เข้าใจเลย
คุณต้องเข้าใจว่าเวลาเราคุยโทรศัพท์เนี่ยเรา
ครับ
วิ่งแล้วเราก็ใส่เฮดโฟนแล้วเราก็คุยด้วยก็ได้
อืม
มันเป็นเครื่องมือค่ะเพียงแต่ว่า
แต่เครื่องมือตัวนี้ไม่ได้เป็นรูปลักษณ์จับต้องได้
มีที่ เพราะว่าเครื่องมือเขาละเอียดเหมือนเรายุคนี้เรายุคนาโนแต่ถ้าอีก100 ปีเราอาจจะมีอะไรที่มันเล็กกว่านาโนจนมองไม่เห็น
สรุปว่าจับต้องได้ไหมพี่เครื่องมือนี้
ค่ะ มันจับต้องได้โดยการ confirm กันส่งมาทีนึงหลายคนเช่นรับข้อมูลเดียวกันมา 6-7 คนเพื่อทดสอบเครื่องของเขาแต่จับไม่ได้เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่มันละเอียด แล้วเหมือนสัญญาณดาวเทียมจับไม่ได้
โอ้โหนี่มันละเอียดมากเลย
แบบผม มาส่งมาเป็นคลื่นความถี่
อืม
ใช่ค่ะเป็นคลื่นความถี่
แต่ไม่ มี
มันจับต้องไม่ได้แต่มันเป็นคลื่นความถี่ที่ให้ความรู้สึกนึกมาพร้อมกัน
แต่ว่ามันเขาจะมีวิธีการ confirm ก็คือว่าส่งมาทีนึง5 คนรับข้อมูลเหมือนกันเป๊ะ ก็คือว่าเพื่อทดสอบว่ามันเป็นอุปกรณ์ test อย่างเงี้ยค่ะ คือ
ว่าเข้าใจตรงกันหรือเปล่าอะไรตรงกันหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะเขามีวิธีแต่เราไม่สามารถเห็นเครื่องมือเขาได้
อืม
ก็เหมือนสัญญาณทีวีเราเห็นด้วยตาไม่ได้แต่เรามีตัวที่จับไง
แต่ สัญญาณทีวีเรามีจอทีวีไง เรามีตัวทีวีไง
แม้แต่ตัวสัญญาณเราก็ไม่เห็นถูก
ตัวรับ แล้วเรามีตัวรับ
ไม่เห็นสัญญาณอยู่แล้วฮะ
อืม
แต่ตัวทีวีเหมือนในหัวเราถ้าเขาส่งมาเป็นภาพ หัวเราในความคิดเราก็เป็นจอภาพ
คือตัวนี้ตัวรับไง
อ๋อมันอยู่ที่ตัวของเราเองทั้งหมด
ตัวรับถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ว่าผลมันจะออกมาเป็นรูปธรรมก็คือว่าเช่นเครื่องมือรักษาโรคคนป่วยก็หายอย่างเงี้ยส่งมาแล้วส่งมาหลายเครื่องมือเยอะแล้วตอนนี้คือเขาต้องการที่จะให้คนที่ต้องการที่จะไปพิสูจน์เรื่องของต่างดาวเนี่ยไปที่เขากะลาเพราะว่าเขาต้องการคนติดเครื่องมือจำนวนเยอะ
แหมเวลาเขาจะหมดเดี๋ยวช่วงหน้าไม่ใช่ช่วงหน้านะสัปดาห์หน้า
ใช่ สัปดาห์หน้า
ผมว่าน่าจะ continue นะ
นะมีทั้ง จากเชิญมาอีกครับมีทั้งเรื่องเครื่องมือที่ติดแล้วมีเครื่องมืออะไร
ใช่
สื่อสาร
บ้าง
ให้ละเอียดขึ้นยังไง
ทดลองแล้วหรือยังรักษาหายหรือเปล่า
ทดลอง แล้วส่งเครื่องมือมารักษาเป็นรูปธรรมหรือยัง
ทุกอย่างนี้ไม่ได้ว่าเราจะต้องกรรมฐานแบบแน่นนะไม่ใช่นะคนรุ่นใหม่อายุน้อยอายุ20เด็กนักเรียนอย่างเงี้ยก็ติดเครื่องมือได้
เอาอย่างนี้น่าจะดีครับ พี่เน
ครับ
อยู่วัด ว่าเป็นสบรเดี๋ยวผมจะไปติดเครื่องมือ
จริงป่ะ
เดี๋ยวจะมาทำงานด้วยกัน
คือกดปุ๊บปุ๊บเลย
ดีไหม
จริงประหยัด ลดโลกร้อนด้วย
สัปดาห์หน้าดีกว่านัดกันไว้ก่อนมั่นหมายกันไว้ก่อน
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะให้ท่านหนึ่งที่
เอารายละเอียดเอา
มีเครื่องมือ
อยู่ในทีมเดียวกันไหม
อยู่ในทีมเดียวกัน
โอ้โหดี
ค่ะมีเครื่องมือทดลองใช้มีภาพอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้มีอะไรมายืนยันแล้วใช่ไหม
โอ้โหเด็ดเด็ดเด็ด
ก็จริงๆก็คืออยากจะเชิญชวนไปพิสูจน์นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รับไม่ไหวถ้าเกิดว่า
ที่เขากะลา
ต่างดาวติดต่อมนุษย์โลกแล้วก็กลุ่มเรากลุ่มเล็กเริ่มรับไม่ไหวต้องการให้ทุกท่านไปช่วยกันทดสอบทดลองพิสูจน์ไม่มีแล้วค่ะเขากะลาเป็นแบบเหมือนสาธารณะเป็นก็คือใครจะขึ้นไปก็ได้
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร เป็น อยู่ที่นครสวรรค์
ค่ะ
ชวนเลยไหมพี่นิดนึงอ่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะเพราะว่า ตอนนี้จากที่10 กว่าปีแล้วก็มนุษย์ต่างดาวเขาก็เริ่ม ทยอยส่งอุปกรณ์ในการรักษาโรคในการติดต่อสื่อสารคือเครื่องมือสำหรับใช้ในเวลาเกิดวิกฤตหรือว่าเกิดภัยพิบัติในการข้างหน้า แล้วก็เราก็จะเชิญชวนว่าคนที่อาจจะมีความสนใจเรื่องของสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือสนใจที่จะช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ แล้วก็อาจอยากจะทดสอบทดลองอุปกรณ์สนใจเรื่องลึกลับก็เชิญที่เขากะลานครสวรรค์นะคะเพราะว่า
อำเภออะไรครับพี่
อำเภอเมืองค่ะ
น้ำท่วมไหม ไม่ท่วมนะ
ที่เขากะลาน้ำไม่ท่วม
โอ้ยท่วมพี่
อ๋อโอเค
น้ำท่วมมัน
ก็ศึกษาข้อมูลได้ในเว็บไซต์นะคะ ufokaokala.com
ภาษาอังกฤษภาษาไทยฮะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวขึ้น
ขึ้นเครดิตให้
ซุปเปอร์ข้างหน้านะครับ
ค่ะ
พี่เนจะฝากอะไรสักนิดนิดหน่อยหน่อยเวลาเหลือน้อยนะ
ได้เอาวันนี้นะความคมไม่มีอะไรมากมายนะครับก็คือควรใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับสิ่งที่ควรเชื่อและไม่ควรเชื่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราพูดไปดังนี้แล้วเนี่ยเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับควรจะเอาปฏิบัตินะครับโลกเราจะได้ปลอดภัยครับ
โอเคสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาตามต่อมาตามติดมาตามอย่างใกล้ชิดกันเลยพี่น้องครับจะไปแล้วไปไหนเนี่ยฮะ
ครับผม <laughs> ครับ
นะครับสัปดาห์หน้า
โอ้
เดี๋ยวเรายังมีนัดกับ
อีกท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งแต่ทีมงาน
นะครับ
กลุ่ม
เดียวกัน
เป็นทีมงานเป็น
เดียวกัน
กลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวเป็นกลุ่มเฝ้าระวังเตือนภัยเหมือนกันที่เขากะลานะครับ
ครับ โอ้
สัปดาห์หน้า มาครบจัดเต็มพร้อมประสบการณ์ใช่ไหมพี่ นะสัปดาห์นี้ผมอภิเดชมหาธพงศ์ครับ
ครับผมเนรมิตสัปเหร่อไฮโซครับ
และแขกรับเชิญของเราพี่วาสนาต้องขอบคุณมากนะครับพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วเราสองคนก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับห้องสมุดสี่มิติสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เขาเป็นสัปเหร่อไฮโซเหรอ เขาเลยไฮโซ มีตัวอย่าง